สิบจุดสาม ฟังก์ชัน exponential ฟังก์ชัน exponential คืออะไรนะครับนะเขาให้นิยามนะครับมาเป็นฟังก์ชันในรูปแบบของคณิตศาสตร์ว่ามันคือ f นะครับเป็นฟังก์ชัน เท่ากับคู่ลำดับ x y นะครับต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือคู่ลำดับ x y ที่เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเชียน r คูณ r ตรงนี้เป็นผลคูณคาร์ทีเชียน นะครับก็คือตัว r ตัวนี้ก็คือตัวแรกนะครับคือเซตของจำนวนจริงนะครับจำนวนจริง คูณกับเซตของจำนวนจริงนะครับเซตของจำนวนจริง พูดง่ายๆตัว x ตัว y ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยต้องเป็นจำนวนจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นฟังก์ชัน exponential นะครับเป็นจำนวนจริงทั้งคู่ โดยที่นะครับ y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะครับ y เท่ากับ a ยกกำลัง x แล้วมีข้อแม้ว่าตัว a ตัวนี้ต้องเป็นบวกคือมากกว่าศูนย์ นะครับนะอย่างเช่นบอกว่า y เท่ากับลบสองยกกำลัง x อย่างนี้ไม่ใช่ exponential นะครับไม่ใช่ exponential จะกลายเป็นเลขยกกำลังธรรมดานะครับนะ ไม่ใช่ exponential นะครับนะเพราะ a มันติดลบ a คือฐานตัวฐานตัวนี้ต้องมากกว่าศูนย์นะครับเป็นบวกเสมอ และ a ห้ามเป็นหนึ่งนะครับ a เป็นหนึ่งไม่ได้ เพราะถ้า a เป็นหนึ่งมันจะกลายเป็น y เท่ากับหนึ่งยกกำลัง x นะครับซึ่งหนึ่งยกกำลัง x มันก็ได้เท่ากับหนึ่งธรรมดา ซึ่งหนึ่งธรรมดาเนี่ยนะครับ y เท่ากับหนึ่งตัวนี้ก็คือกราฟเส้นตรง นะครับกราฟเส้นตรง ไม่ใช่ exponential เพราะ exponential ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกราฟเส้นโค้งนะครับ exponential เป็นกราฟเส้นโค้ง เพราะกรณีนี้เนี่ยนะครับนะเราต้องจำนิยามตัวนี้ให้ได้นะครับว่าตัวฐานเนี่ยห้ามติดลบนะครับตัว a ห้ามติดลบนะแล้ว a ก็เป็นหนึ่งไม่ได้ นะครับงั้นจำไว้ว่านะครับฟังก์ชัน exponential ก็คือคู่ลำดับ x y ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริงคูณจำนวนจริง ก็คือเป็นจำนวนจริงทั้งคู่นะครับนะแล้ว y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ตัวฐานเนี่ยห้ามติดลบครับต้องมากกว่าศูนย์ เป็นศูนย์ก็ไม่ได้นะครับนะ <coughs> y เท่ากับศูนย์กำลัง x อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะครับไม่ได้ นะครับตัวฐานยังไงก็ต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ห้ามเท่ากับหนึ่งด้วยนะครับ ข้อสังเกตก็บอกว่าฐานของฟังก์ชัน exponential ต้องเป็นจำนวนจริงบวกนะครับต้องเป็นบวกที่ไม่เท่ากับหนึ่ง เพราะหากเท่ากับหนึ่งจะได้เป็นกราฟเส้นตรงอย่างที่เมื่อกี้บอก y เท่ากับหนึ่งยกกำลัง x ก็คือเท่ากับหนึ่งเพราะหนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งทั้งนั้นนะครับนะ นะครับนะ ฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ต้องจำได้ครับเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งอันนี้สำคัญ ถามมันสำคัญยังไงครับนะจาก r ไปทั่วถึง r บวกนะครับนะก็คือโดเมนของมันเนี่ยนะครับเป็นจำนวนจริงทุกตัวเลย นะครับส่วน